สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีกรกฎกันนะคะในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2564 ค่ะก็เป็นเดือนแห่งความรักคู่ครองนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีศัตรูในเรื่องของความรักนะศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูหรือที่รักกันแล้วอาจจะมีความแตกหักเกิดขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ระมัดระวังไว้สักนิดนึงนะอาจจะพบคู่ครองที่ผิดเพี้ยนเพศวุฒิวัยภาษาต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลคนเก่าคนแก่คนมีตำหนิพ่อไม้ชายแก่หรือคนมีปัญหามาสู่เราเราก็เลือกดีๆว่าเราจะยอมรับสภาพนั้นได้หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าที่อยู่กันนานแล้วโอ๊ยเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็อาจจะมีในเรื่องของทรัพย์สินเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักอันนั้นนะคะหรือมีวาสนาในเรื่องของทรัพย์สินนะในรอบ30ปีที่ดาวพระเสาร์เนี่ยมาเล็งลัคนานะเพราะว่าอย่างไรเสียก็เป็นดวงพินทุบาทนะในเรือนของ ปัตตนินะซึ่งเป็นทั้งคู่แข่งขันคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่แข่งขันแล้วก็คู่ศัตรูที่เปิดเผยนะคะเพราะว่าอยู่ตรงกันข้ามนี่นะเป็นศัตรูที่เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยนะคะเราจะแบบว่า รับสภาพนั้นได้หรือเปล่านะแต่ถ้า มาในแง่บวกเนี่ยก็จะมาแบบว่าคนมีอายุนะเป็นเศรษฐีมาเลยนำทรัพย์สินเงินทองมาให้ในรอบ30ปีเลยนะคะแต่ก็ระวังไว้นิดนึงนะเราอาจจะมีในเรื่องของต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลการอยู่จากเข้ามาเกี่ยวข้องพระดาวพระพฤหัสบดีท่านก็เป็นพินทุบาทนะทุราโยกมาเลยนะคะเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างก็ทุรักทุเลหรือว่ามีการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะจันทร์กับชีวาเป็น8ศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดรมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ตกลงกันไม่ได้นะคะอย่างให้ดูแลรักษาสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตาทวดหรือสิ่งอันเป็นที่รักหรือคนที่เป็นที่รักก็ได้นะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะเพราะว่าดาวพระมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนการงานนะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของการงานจะเกิดขึ้นแล้วก็กลับให้ธุรกิจธุรกรรมที่ดีแก่เจ้าชะตาบางครั้งเนี่ยชีวิตของเจ้าชะตาดูเหมือนทุกข์ร้อนดูเหมือนปัญหาที่จะต้องคลี่คลายเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะทำให้เจ้าชะตานี่ต้องคิดให้ดีคิดให้รอบคอบไม่งั้นจะมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดและหลงทางได้นะคะในวันที่ 17 กรกฎาคมดาวพระอาทิตย์จะมากุมลัคนาแล้วนะคะได้ตำแหน่งมหาจักรนะแต่ก็เป็นพระอาทิตย์ตกน้ำเรียกว่าการเงินตกน้ำแต่การเงินตกน้ำการเงินมากุมลัคนานะคะเรียกว่าเปียกปอนมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเหนื่อยหน่อยในการที่จะทำมาหาเงินแต่ได้เงินนะคะหลังวันที่ 20 กรกฎาคมเนี่ยดาวย้ายเรือนถึง 3 องค์นะนำด้วยวันที่ 17 ดาวพระอาทิตย์มากุมลัคนานะแล้ววันที่ 20 เนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยจากราศีกรกฎไปสู่ราศีสิงห์นะคะนะ จากราศีกรกฎไปสู่ราศีสิงห์นะซึ่งมาพร้อมกับดาวพระศุกร์นะศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะดาวพระศุกร์ก็มาจากเรือนของโชคลาภด้วยนะคะเพราะนั้นเจ้าชะตามีวาสนาในเรื่องการเงินการทองแน่นอนเลยนะคะดาวพระพุธก็ยกย้ายมาคู่กับดาวพระอาทิตย์ มาอยู่ในบ้านของเพื่อนรักนะคะ2-4นะซึ่งมาอยู่กับดาวพระอาทิตย์ก็ได้พลังคู่นักวิชาการมีวาสนาในเรื่องการเรียนการศึกษาหรือการเซ็นสัญญาที่ทำให้การเงินการทองของเจ้าชะตานั้นประสบความสำเร็จนะคะเพราะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้จึงเป็นเดือนที่เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะยังรุ่มรุ่มดอนดอนอยู่นะคะยังจะดีก็ไม่ดีจะดีก็ไม่ดีแต่หลังวันที่ 20 กรกฎาคมเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยจะแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะเหนื่อยนะ จะต้องใช้เรียกว่าสติปัญญานะจะต้องใช้ความคิดอ่านที่มากมายเลยรอบคอบว่าอย่างนั้นเถอะนะคะต้องรอบคอบแบบมากๆเลยและต้องใจเย็นๆแบบมากๆนะ อาจารย์เชื่อว่าพลังแห่งดาวคู่นักวิชาการ 14เนี่ยให้คุณเจ้าชะตาอย่างเต็มที่เลยนะคะใน การกลุ่มลัคนาครั้งนี้จากเพื่อนรักคือดาวพระพุธเนี่ยที่มาสถิตอยู่กลุ่มลัคนานะน้ำในเรือนน้ำนะคะแล้วเอามาคู่กับดาวพระอาทิตย์ซึ่ง เป็นการพบเพื่อนเรียกว่าคู่พลังจักรพรรดิหรือคู่นักวิชาการทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีแนววิถีของชีวิตเนี่ยที่งดงามและที่ดีขึ้นจากที่ผ่านมาที่จะต้อง มีความดีอยู่เบื้องหลังตอนนี้อยู่เบื้องหน้าแล้วนะและเรื่องของการเงินการทองก็สุขปากหวานอังคารรับเอานะคะอาจจะมีการใช้จ่ายสูงหรือกว่าจะได้มาเนี่ยยากหน่อยนะแต่จะได้แน่นอนนะดาวการเงินคือดาวพระอาทิตย์ไปกลุ่มลัคนานะเป็นตำแหน่งมหาจักรถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งมหาจักรจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็ได้เงินนะคะ เหนื่อยแน่นอนแหละเพราะว่า ต้องต่อสู้ที่จะได้มาในเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจธุรกรรมอาจจะต่างประเทศธุรกิจออนไลน์นะหรือว่ามีงานเสริมเนี่ยอาจารย์ว่าจะมีงานเสริมที่ดีเข้ามานะคะหรือมีการ ช่วงจังหวะแห่งการเดินทางนะและประสบความสำเร็จในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎก็ยังประมาทไม่ได้นะคะจะบอกว่าดีเลยก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ายังรุ่มรุ่มดอนดอนอยู่นะแต่ก็มีโอกาสพบสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ